ไม่มีที่ไหนแล้ว ไม่มีที่ไหนแล้วตอนสองปอนด์
เออ มาลำตัวหนาปึกเลย ปากเลย เจ็บแบบ เจ็บ หนาปึกเลย สอบน้อยไป ปกติสอบน่าจะเลยออกการมวยเขากลัวแล้วสามยกหนึ่งตัว เดินไปที่สอบนะ
ไว้หน้า
น้ำหนักเท่าเขามาแพ้มันมายกเลยเขาไม่ยอมลดลงมา ไม่แต่
ไม่ต่อยกันมาแก้แก้
เป็นใหม่ เป็นใหม่
นิดเดียว
สองปอนด์ป่ะ ร้อยสามห้าร้อยสามเจ็ดใหญ่
อ่ะพลเอกเป็นไงครับไฟนี้ สองปอนด์นี่มีผลไหม
มีครับ
มีแน่นอนเลย
ไม่อยู่
เอาไม่อยู่ นะ เขามาใหญ่เหลือเกิน คิดว่าถ้าไฟหน้านี่ถ้าจะแก้มือนี่น้ำหนักเท่าไหร่
เอาเท่าดีกว่า
น้ำหนักเท่านะ
ไม่ไหว
น้ำหนักปล่อยๆปกติเลยเท่าไหร่
หกสิบเจ็ดหกสิบแปด
สิบเจ็ด แล้วมาต่อน้ำหนักอีก
ไม่เอา ไม่เกี่ยวไม่เอา ก็ไม่เอาตีหนีอยู่แล้ว ไม่เขาไม่เกี่ยว มือตีไม่เอาไม่ต้องเข้าไม่ต้องตัวให้เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่เอาก็ไม่เอาดีดีมึงตายจากตายไปดีเลยต่อยมวยไม่ได้ ก็ไม่ต้องคุยเลย ไม่ได้ไม่ได้ต่อยมวยไม่ได้เขา
สิงห์สุริยาเป็นไงครับไฟนี้
กรรมการหลงกรรมการคะแนนหลงที่ชนะเพราะกรรมการคะแนนหลง
เอาเป็นไงไฟนี้การชกเรา
ตามที่ซ้อมมา
ตามที่ซ้อมมาเลย ไฟนี้ได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์ที่คิดว่าแรงเสียดสีนี่มีผลมากน้อยแค่ไหน
ก็มีครับถ้าไม่ต่อก็สู้ไม่ได้
ถ้าไม่ต่อคือสู้ไม่ได้เลยเหรอถ้าขอแก้มือเท่า
สามปอนด์ถ้าต่อยก่อนไปสามปอนด์ถ้าสองปอนด์ไม่มา
สองปอนด์ไม่เอาเลยเหรอ
อ่าสองปอนด์ไม่เอานี่สองปอนด์เนี่ยไม่ใช่อยากต่อยนะ
ฝากอะไรแฟนมวยหน่อย
ครับก็ขอบคุณแฟนมวยที่ช่วยเป็นกำลังใจผมวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว
นี่ถ้ากรรมการไม่ชูมือให้ผมไม่ชนะนะอ่าต่อยให้ตายก็ไม่ชนะกรรมการไม่ชูมือให้ จับกล้องมาเลยนะ เอาทำไม เชื่อชนะแบบลุกนี่ว่า ไว้นอนยกแรกไม่ยอมนอน
พี่ด้วงครับพี่ด้วงขอลูกคู่พี่
พูดเลยดังขนาดนั้น เปลี่ยน บอกแล้วว่าลุงขอได้จะเปลี่ยนเลยนะ
ขอบคุณมาก
ก็ต้องมาดูแลลุงขอ